อยู่ไหนอ่ะเพื่อนเองอยู่ไหนอ่ะ สตาร์บิ๊กกี้เมาส์
หรือว่าไง
บิ๊กได้ยินเสียงเราไหม บิ๊ก
อ้าวคุณ
เองมันจะไม่ยากอะไรหรอกแต่
ตั้งลมเลย
ยูโรแล้วโอเค
โอเค เสร็จละ
ไม่ไม่มีใครได้ยินเสียงเราเลยเหรอ
เสร็จละ
รหัสบาร์โค้ดเห็นทีไรก็รู้สึกน่ารักดีฮะ
รอ
เสียงมันกระตุกอ่ะ
เสียงใครอ่ะเสียงเราเหรอ
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
ได้เวลามือหลำละไอ้แค่แม่งขอตั้งแม่แบบ
ทน
เล
เออเนี่ยสามสองเนี่ย
อืมได้ละได้ละได้ละ
เออเนี่ย ละจะ
ปาวา
เดี๋ยวนะทำไมอยู่ดีๆเกมมันแบบ broken อย่างเงี้ยวะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ที่ Roblox จะเป็นที่เน็ตหอนี่
ไม่มีใครได้ยินเสียงเราเลยเหรอ
เน็ตหอ
อย่า ว่าอะไรนะคุณยูโรว่าไงนะ
คือได้ยินเสียงเราไหมเราถามไปสิบกว่ารอบแล้ว
ได้ยินแต่มันตีขัดขัด
โอ้ กำลังแก้ก่อน
อ่าได้ยินชัดแล้ว
โอเคแต่ว่าถ้าพัดลมเข้ารับผิดชอบเองนะโอเค
มีพร้อมเสียงลมได้ยินแล้วดีละ นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาอยู่ไหนอะเพื่อนเองอยู่ไหนอะ
ใช่ไหมเพื่อน นี่ไงพี่ปันโซคูไง
ไหนปั้นโซคูไหนไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวนะเดินหาก่อน
เอ้ยมีพี่ปันโซคูอ่ะมันทับศัพท์เลยอ่ะ
อ๋อหัวหัวพืชปลาซอมบี้ใช่ไหม
<laughs> พูดทับศัพท์ ได้เลย เออ
ชอมปิ้ง
ฮัลโหลเหลือคนเดียวนะ จอยมี่บรอ no no
ทดสอบ อ๋อแท็ก
อ๋อกูลืมโหลด Roblox นี่หว่า
โอ้จบละ
รู้ว่าแม่งไม่เข้าเหี้ยแม่ง
เล่นก่อนเลยดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ปั้นโซคูทำไมต้องพี่ปั้นโซคูด้วย
เอาเลย
เหยียบหัวเลยหมั่นไส้
เออทำไมต้อง
เพื่อนตั้งให้ เพื่อนตั้งให้เพื่อนตั้งให้
อะไรนะ เป็นตั้งให้
อ๋อเพื่อนตั้งให้
เย่ง่ายเนาะ
เพื่อนหรือ
เพื่อนใส่
แล้ว
แฟน
ให้เลย
ทำไมต้องตั้งวะ
เออ
ถ้าไม่ตั้งว่าไอ้แว่นโจกูเนี่ยวะไอ้แบบโจกู
ไอ้อันโซคู
เร็วๆดีลาฟี่ทำไมลาฟี่ช้าจัง
เบียไอ้นะ เข้าเล่นก่อนเลยพูดจริงๆก็แม่งแม่งนั่งโหลดอยู่ลืมโหลด Roblox เฉยเลยก็หลักๆอาจจะลืมนะว่าว่าไอ้อะไรนะไอดีเราหายไงไอดีเรากู้คืนอยู่เราไม่ได้โหลด
เอาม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 า
Roblox ไงไม่ไม่ได้สนใจมันเลย
เข้าแบบไหนเข้าแบบไหนรออยู่
หลักคือนั่งรอ
ห้องนี้เลยไหมสามสาม
นะ
ได้
อยู่ไหนกันฮัลโหลอีกคนหนึ่ง ยูโรไปเร็ว
หืม
ตัวเองตัวเอง
ไหนอ่ะอยู่ไหน
อยู่เนี่ยกระโดดอยู่ปะโกอิน
เอา
เนี่ย
เดี๋ยว
แล้ว
เอาอะไรอ่ะก็ครบนี่
เอาแล้วแล้วลาฟี่อ่ะ
เล่นไปก่อนเลยเล่นไป
รอบพี่เขาบอกว่าเล่น
ก่อนเลย
ก่อนเลย
ไม่ได้
เล่นก่อนเลยเล่นเล่นไปก่อนเลยเล่นไปก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนเลย
อืม
รอโหลดนั่งโหลด Roblox อยู่ เล่นไปก่อนเลย
เราก็เล่นไม่เป็นด้วยเกมนี้ช่วยด้วยนะ
เพราะว่า
โอ้
เออ
ว่ะ
เนี่ย <laughs> ก็เราก็มีอีกเกมหนึ่งอยู่เหมือนกัน ได้เดี๋ยวเปิดอีกเกมนึงแม่งเลยฮะลืมฟังมันจะเล่นอยู่จัดมา
ผมเชื่อมั่นในลูกทีม
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
อือฮึ
ได้ สคริปต์
พี่ปั้นพี่ปั้นกด skip ยังไงอ่ะ
เฮ้ย เกม อ๋อ
แปลให้หน่อยดิแปลไม่ออกอันนี้เกมแฮทอะไรอ่ะ
อ่า
ก็แค่คำเตือนทั่วไปนะ
คำเตือนคำเตือนทั่วไปไม่มีอะไร
อืม
แปลให้ฟังหน่อยดิมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อืม อ่า
Yeah, I don't know too.
เอา สองปีผ่านไปเหรอ to be live forever จากก่อนที่ในตัว มันได้มันเดินไปกำแพงแล้วมันก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่แรก เอากูโดนหมก เอ่อ for English useful
กดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำไมไม่ได้จังวะ What the fuck is going on
เฮ้ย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 มาได้ไง นะ
เย่ให้เลือกปืนได้ด้วยเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะคือต้องเลือกเหรอ แต่ไม่มีตังค์เลยอ่ะ
ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องเลือก
คือยังไงแบบไม่มีปืนด้วย เออ skip เลย เออ
เกมนี้ไม่มี jump scare ใช่ไหม
I don't know too
ถ้ามี jump scare นะเราจะงอนเธอเลยบิ๊ก
แต่มี cutscene เราไม่เราไม่เคยเล่น
แต่เธอเป็นคนเลือกเกมเธอก็ต้องเล่นเป็นสิ
เออ เราได้เห็นหน้าปกกับคำอธิบายมันน่าสนใจดีไม่รู้เหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับเรา
เฮ้ย
ใช่ไหมป้าน
ใช่โดนป้ายมาเหมือนกัน
Yeah
เฮ้ยทำไงอ่ะเล่นยังไงอ่ะ
โอ้ ยโอ้แบตเตอรี่โอ้วิง what what whatจะ happen
กดหนึ่งนะครับ
เออ
เปิดประตูไงอ่ะ
อ้าว
เกิดบ้าอะไรขึ้น
ทำไม Roblox ไม่มาวะ
นั่นสิอยากรู้เหมือนกัน Visa is the plan
ว่า
เราเราติดอยู่ที่
มันโดนจับมานี่
นี่มัน
นี่อ่ะ
หว่า
โคตรสวยเลยใช่ใช่
เราเปิดไม่ได้อ่ะ
แล้วจะออกไปยังไงอ่ะต้องหากุญแจปะกุญแจกุญแจกุญแจหากุญแจก่อน
ไม่มีอ่ะ
มีกุญแจไหมอะ
บอกไม่มีก็คือไม่มีสิ
แล้วมันจะออกไปยังไงถ้าไม่มีกุญแจ The door just moving
เอ้ย
อ๋อกด E เปิดประตู
เอากด E เปิดประตูเหรอ
เอบี
อุ้ย
บางทีฉันควรจะตรวจดูนะ
เอาละเอาเวลาเปิดปิดระเบิดคอมมา
ได้ได้ได้ แบตมันมีหมดนะแบตไฟฉายอ่ะ คือล็อกทุกห้องเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
อืมมันต้องมองเถอะ
ทำไงดีอ่ะ
โอ้มี stamina ด้วย เอาไงดีฮะ
มันคงไม่มีผีหรอกมั้ง
I don't know too มีแบบผีอะไรไม่มีผี
อุ้ย มีมีมีแมงมุมเดินอยู่รอบๆมัน ถ้าคุณเห็นมันห้ามขยับห้ามขยับ
จริงเหรอ อ๋อเรารู้ได้ไง
ว้า ไอสัตว์ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหมไม่เคยไม่ได้ยินใช่ไหมโอเคดีละ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ตกใจเลย
เราไม่ชอบเกมผีอ่ะ
โอ้ มีตัวแอบด้วย
เราไม่ชอบเกมผีเลยอุ้ยเหี้ย แค่แค่เราบอกไม่น่ากลัว
วิ่งนำเพื่อนเหรอ ฮัลโหล
ว่า
อยู่ไหนแล้ว
อยู่เป็นมั่ว
เทียบ ไอ้แมงมุมหมด แมงมุมที่บอกห้ามหนีนี่คือตัวใหญ่ป่ะหรือตัวเล็ก
โอ้ยเหี้ยตกใจบิ๊กก็ตกใจเธออ่ะเธอจะมาเดินอะไรโอ้
โอเคเราแยกกันทำไมนี่
เราแยกกันดีกว่าเพราะเราตกใจเองอ่ะ
ทำ quest
บิ๊กอย่าตามเราได้ไหมเรากลัว
อ๋อตัวอะไรนี่
กลัวบิ๊กขมขื่น
จริงจังวะเนี่ย
เราก็ไปทางขวาแน่เลยอ่ะ
เราไอ้ปั้นหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้อะไถกำแพงไปเรื่อยอะ
เออเช่นกัน
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้ไงวะ
ออคาซีน
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอุ้ย ตกใจตกใจทำไมอ่ะ ทำไมเรา โอ้ยตกใจอ่ะเราไม่ชอบอะไรโผล่อย่างนี้เลย
อินจัดอินจัด อ่านิดหน่อยตกมันได้ เดี๋ยวแล้วโผล่หมดเลยเหรออ๋อเราโผล่หมดเลยเพราะว่าต้องไปต่อทางนี้ ทางนี้ก็
มึงต้องหาอะไรมางัดแน่ๆได้หาแฉลงมา
ไม่ไม่เขาบอกว่าให้ไปทางอื่นเขาไม่ได้บอกให้หาแฉลง
อ๋อใช่มันต้องหาแฉลงมาจริงด้วย
ไม่ต้องหาเชื่อเราดิ
ก็มันกด interact ได้อะกด E interact ได้อะก็ต้องแปลว่ามันต้องมีกุญแจมาเอ้ยมันต้องมีแฉลงดิ
ไอ้กูไปหาแฉลงแล้วแฉลงมันไม่บอกด้วยนะเมื่อกี้
เขาเกมผีเนาะ
ได้ทางนี้แหละดูสองอะ
ใช่มันมีไม้เขียว
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย คิดอะไร อ่ะ
เสียงอะไรอ่ะเอาคุยกัน
เออเมื่อกี้เห็นแมงมุมมา
อ๋อฮะแมงมุม ไหนแมงมุมไม่เห็นมีสักตัว
มาตอนที่มันหนีไปแล้วสิ
หาคอนไปหาคอน
เฮ้ยได้ค้อนมาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทุบทุบไอ้ไม้นั่นแหละ
ไม่ใช่แฉลงแต่ใช้เป็นค้อนเลยแปลงใหม่
เราไปก่อนนะเราขอทิ้งพวกนายไว้ที่นี่แล้วกันเพราะว่า
วัดอะไรวะเนี่ย อ๋อเราจะจัดการไอ้นี่ยังไงอะ แมลงไงอะ มันมาเกาะหน้าเราเมื่อกี้
ใช่ไง
ก็ต้องกดที่ซ้ายรัวๆไม่งั้นตาย
แน่ใจวะ
เออเนาะ
ไปไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วเพื่อน
เดี๋ยวอะไรแรงกันละ เจอกันเจอกัน
โอเคตอนนี้เรามาที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการนี้ละ หุย
กันมาเกมไปไหนแล้วเลย
ทุกคนอยู่ไหนอะ
ไม่
อุ้ยตกใจอุ้ยอุ้ย
เออ
เริ่มสับสนแล้วอ่ะ พี่ปั้นอยู่ไหนพี่ปั้น
แม่ว่ามาละ
Conducting experiment on us. He's a traitor.
อ่า traitor เหรอฆาตกรเหรอ นี่มันจะแย่ไปแล้วนะ พวกเราต้อง คอยดูข้างหลัง อย่าอย่าไว้ใจกันละกัน
แต่ความว่าไงว่าอย่าไว้ใจกันแล้วกัน
ฉันฉันไม่ใช่ฆาตกรแน่แน่แน่ใจเลยถ้าคุณอ่านได้อ่านนี้ เขาจะมีการทดลอง ก็คือวิ่งหนีเท่าที่จะวิ่งได้ อุ้ยเหี้ย เฮ้ยทำไมต้องเป็นกู ทำไมเป็นกูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเราโดนแมงมุมเกาะหน้าอีกแล้วอ่ะ
ไม่ทราบ
มันสุกปะ
มันส้มมันส้มมันส้ม ว้าวแมงมุมวิ่งมา
<laughs>
ไม่กล้าหันเลยอ่ะไปทางไหนอ่ะ
วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้
เราไม่รู้ว่าเราเราตามยังอยู่ อย่าขวางทางได้ไหม อุ้ยห้องเก็บศพ ห้องเก็บศพห้องเก็บศพห้องเก็บศพนี่ดู
อ๋อแล้วแล้วปั้นฮัลโหล ฮัลโหล
อ่าวิ่งอยู่ไม่ไม่โดนคนละทางโดนคนละทาง
What แยกกันแล้วเหรอโอ้
อันนี้ก่อน
กลับมาแล้ว
ทางเดียวกันกูแค่มาช้ากว่า เพราะ cutscene กูโคตรนาน
อุ้ย อุ้ยปั้นอย่าไปเปิดดิปั้นอย่าไปเปิดปั้นยาปั้นหยุดเดี๋ยวนี้
เออ
เฮ้ยจะไปเปิดกันทำไมเองอย่าเปิดมันอันตราย
เปิดหมด เออมีกุญแจเจอกุญแจแล้ว นี่ไงภาษาเกมเมอร์ตั้งสงสัย
นี่ ว่าเราสงสัยอะไรเราให้เปิดหมดเลยคำถามแรกการถ่ายเล่นเกมแบตหมดช่างแม่งเดินเปล่า
ไปทางไหนอ่ะ
อ่าทางสีเขียว
ลองเดิน ตามเส้นสีเขียวไว้ก่อน
โอ๊ย <laughs> ตกใจดนตรีแกไอ้เหี้ย ไม่ชอบแล้วเนี่ย
อ่า
ทำไมพวกนายต้องตามฉันมาด้วยล่ะเราต้องแยกไปนะ
แยกไปในเกมผีมีแต่ตายคนเดียวนะ ลากเพื่อนไปตายด้วยจะคุ้มกว่าไหม ใช่ไหมบ้าง
ใช่
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฉันจะบอกไว้ก่อนอุ้ยเหี้ยอีกแล้วอีกแล้วหนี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 
เฮ้ยเจอแฉลงว่ะ แม่ เอาคนขวัญอ่อนมาเล่นคนหนึ่งนี่ทำบรรยากาศเกมผีฮะ ดีขึ้นเยอะเลย
ใครขวัญอ่อนขอรับ
จริง
ไม่ได้ประชดนะพอดีเป็นคนเล่นเกมผีไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นใช่ไหมรับพี่เอ๊ะใช่ไหมปั้น
เออเราเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นเนาะเชื่อป่ะ
ไม่ได้ตื่นเต้น
อุ้ยเหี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 ้ยอ้าวหนีเดี๋ยวทำไมกูโดนอีกแล้ววะ หืมแมงมุมเหี้ยเออ โอ้ย แมงมุมแม่งเกาะแต่หน้าเราอ่ะไม่ไหวแล้วนะ
มันก็ขอหน้าเราด้วยแต่เราแค่ไม่แสดงอาการ
หรอ
เออ
เป็นคนเงียบเงียบ
ไม่หรอกมันไม่น่ากลัวก็แค่มีอะไรมาโผล่หน้าเราเฉย
เล่นเกมผีอ่ะ
ไม่เท่าบางตัว
ใส่ emotion หน่อยเดี๋ยวผู้พัฒนาร้องไห้ ให้เขารู้สึกว่าอุ๊ยมันน่ากลัวนะ
เกมผีที่ดีมันต้องกดดันและน่ากลัวที่บรรยากาศสำหรับไอ้ปันดูเราพี่ แล้วพี่เขาเมื่อไหร่จะกลับมา
ได้หมด
เกมผีดีเกมผีแบบไหนอะคุณ
เอออยู่ไหนอะมันไม่รอกันเลยได้ไม่รอกัน
เองคุณนะไม่รอผมผมยังไม่ได้ออกจากไอ้นี่เลยจากบ้านเลยอะ
อ้าวเหรอเนี่ยนี่เห็นเห็นนั่นไหนเห็น
โอ้เขาโผล่แล้ว
วาร์ป
นี่โอ้โห
เอาวาร์ปมา
โอ้กลับมาแล้ว
แต่ดีคอมมีปัญหา
เราก็เราก็จะไม่รอพวกคุณเหมือนกัน
เข้าใจได้ ได้ได้
เราอาฆาตมากนะ
มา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 ดูมาดูไลฟ์กันดีกว่า
แต่คุณซื้อไฟฉาย infinity แม่งเลย
จะเติมจริงเหรอ
โอ้แม่งเลยเจ้าแว่น
โอ้
โตไปเลยปั้น
ย
มันมีเกมผีอันนึงอ่ะโคตรน่าเล่นอ่ะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นต่อได้ปะ
โตเลย
เล่นงานนี้จบแล้วเดี๋ยวไปเล่นต่อ
ได้ มันเป็นเกมที่
อุ้ยเหี้ย
โจรอ่ะโจรสี่คนอ่ะผีหนึ่งก็คือ
อ่ะ อ่ะ
ความเกรียนก็คือว่า ผีมันเอาคนที่ขโมยของเยอะสุดซึ่งเราสามารถยัดยัดของอ่ะไปในกระเป๋าเพื่อนได้อ่ะ
อ๋อ นึกว่า Roblox เข้าใจเข้าใจ
ให้แม่งโดน
เข้าใจเกมนั่นฟรีปะ
ไม่รู้ดูก่อนยังยังไม่เคย
เออเล่น demo ฟรีอยู่
อ๋อ demo ฟรีงั้นไปเล่นด้วยกันไหมล่ะ
ให้คุณยูโรโหลดมาได้นะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
แต่มันฟรีอ่ะใน Steam ปะ
ทำไมอ่ะ
Steam Steam ฟรี
โอ้ยมันจะล็อกอะไรนักหนาวะ หมุหนีแล้ว อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวล็อกติดมา
ห้องลูกจ้างพนักงาน อุ้ยแย่แย่แย่เออเออเออแย่ โอ้ย
เราเป็นแบบนี้ออกจะแนวน่าเบื่อนะเนี่ย
เออมาเล่นทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
งั้นออกกันเถอะปะ
ไม่ออกห้ามออกต้องเล่นให้จบ เออ
เอา เอาว่าไงปะ
โอ้ยเหี้ยแกโอ้โหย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 
เล่นหน่อย เยอะเยอะ ไม่น่าจ๋าว่าแม่งมีคนคนเดียวโดนผีแดกรัวๆเลยเนี่ย
ไม่ไม่เห็นต้องอิจฉาเลยโอ้โห รำคาญแมงมุมอ่ะมันจะอะไรกันนะกันหนาโอ้โหอะไรขนาดนั้น บ้าหรือเปล่า
รอเกมโหลดแล้วกันนะ
ได้เลย
พอดี เกมมันไม่ขึ้นเลยให้เลยโหลด Roblox มาแล้วนะ
อุ้ยกลัวกลัวผี
งั้นรอนะมัน
เล่นแบบไทคูนเนี่ยสนุกมาก อ้าว
ใช่ครับ
อ้าวผู้ป่วย เอ่อผู้มาเยือนเหรอ ฉันไม่เคยเห็นมาตั้งนานแล้วนะ ไปช่วยฟังเรื่องเล่าฉันสักหน่อยได้ไหมอะ รับรองว่าเธอจะไม่เสียดายเวลาแน่ๆ เฮ้ย ศูนย์ดูแลจิตใจผู้ป่วยนั้น ครั้งหนึ่งเคยถูกใช้งาน วันหนึ่ง เจ้าของโรงพยาบาล ก็เริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทดลอง พวกเราไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวกับอะไร แล้วสิ่งที่มันไม่ดีก็เกิดขึ้น พวกเราพยายามที่จะช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถอยู่ได้ ฉันเป็นคนเดียวที่อยู่รอด เพราะงั้นทางออกทางเดียวก็คือห้องเก็บของ เธอต้องหากุญแจไปปลดล็อกห้องนั้น เอาไปเลย เนี่ยกุญแจ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะ มันจะมีการกลายพันธุ์ในห้อง ห้อง ห้องเก็บของนะ อันตรายมากเลย ประตูทางออก เธอต้องไปปิดพลังงาน แล้วต้องตามหาฟิวส์เพื่อ restart พลังงานใหม่ และเมื่อ restart พลังงาน ก็ไปที่ประตูหลัก แล้วก็ ประตูหลัก แล้วก็ประตูหลักมันก็จะล็อก เธอต้องตามหาบางอย่างที่จะพังประแจล็อก แล้วเมื่อเธอพังตัวล็อกเสร็จแล้วก็วิ่ง เท่าที่จะวิ่งได้ ที่นี่มันไม่ปลอดภัยเอาซะเลย <coughs> ได้ยินอยู่ไหมทุกคน ไม่ได้ยินแล้ว ทำทำไมไม่ได้ยินเสียงใครแล้ววะ
อือฮึ ทำไมเขาแค่ไม่ได้พูดเฉย
เอาเหรอ แต่ว่าแสดงว่าเองก็ฟังเราแปลดิ
ๆใช่ก็ฟังไป
ใช่ฟังแปลอยู่
หุยอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วกูรำคาญแล้วนะ แมงมุม ไอ
นี่เดี๋ยวนะ
ไอ โอ้
เออดีใจด้วยครับที่โดนหลอกทุกคนเอ้ยทุกวันเลยลองให้นำบ้างปะจะได้ไม่โดนหลอกเร่งอยู่ไหนเนี่ย
กำลังหาห้อง storage room
อ๋อ storage room เจอแล้ว
เอ้า
คอมมีปัญหาเกมไม่โหลด เดี๋ยวกำลังมา
ไหนอะ storage room อยู่ไหนอะแล้วก็ตามหาฟิลเพื่อที่จะต้องการหนี เราต้องหาฟิลกันนะฮะตอนนี้ อ้าว
บ้านะแบบนี้มีคนเล่นเยอะได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีอะไรเลย
ระวังผีโผล่นะ
เออไม่น่ากลัวหรอกพี่กา
กลัวให้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวผู้พัฒนาร้องไห้
โอ้พี่ดีเอ็มไม่หนุกก็พี่ที่ผู้พัฒนา
เราเจอฟิวแล้วเอาฟิวไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปใส่ในห้องปั่นไฟ
หรอ
เจอ
เจอเจอฟิวบ้างไหมทุกคน
เออเจอเจออันหนึ่ง
อุ้ยเรามองไม่เห็นเลยแล้วว่ะมืดแล้วว่ะ
เดี๋ยวนะทำไมบรรยากาศเงียบลงฮัลโหล
เอาฟิวมาใส่นี่เปล่า
ต้องใส่ทั้งหมดสี่อัน
แมงมุมไล่กูอยู่แป๊บนึง
อีกแล้วอ่ะ
เจ๋ง ไปไล่คนที่ไม่อยากให้โดนไล่ เจอฟิวแล้วเหรอ
เจอแล้วก็มาอยู่ห้องนั้นแหละ
อ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอื้อ ตายเหรอ อย่านะ
เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งสะสมหรือเปล่า
Roblox มีปัญหา
อ้าว
เข้ามาได้
แต่
ถามว่าทำไม เข้าไปปุ๊บ คือมันไม่ขึ้นอะไรมาให้เลย ไม่มีอะไรเลย เข้าจากในเว็บก็ไม่ได้ กดเข้าไปในแอปไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน แล้วคือพอเข้าไปในแอปปุ๊บกดเกมอื่นจะเข้าเกมอื่น เข้าไม่ได้สักเกม
เราบอกอากาศว่า
เออ คือแบบอย่างเช่น อ่าอะไรนะ เนี่ยเราก็จะเล่น Xenoblade พร้อมกันกับ Roblox ไปด้วยเนี่ย ไม่ได้เฉยเลย เข้าไม่ได้เลย
เย้มันมีเกมมาใหม่ไม่ใช่เหรอเกมผีใน Steam อ่ะ
ยูโรมี Steam ไหมล่ะ
มีมีหรือเปล่า Steam ยูโร
มีนะทำไมเหรอ
เดี๋ยวจะพาเล่นเกมฟรีนะก่อนเองออกมาจากแบบนั้นก่อนยูโร
พอดีมีปัญหา Roblox เข้าไม่ได้
ใช่ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเออเกมผีมันค่อนข้างน่าเบื่อไอ้ Roblox ใช่ไหม